ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍ ສະ ບາຍດີ เอฟ
บาดี
ซี บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนนะยามมื้อเช้ามื้อนี้กะบ่าวแพงสิมาบอกข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง ข่าวดีวัดบ้านนาคองไผ่เนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าแม่บีพวงเนาะเพิ่นโอนมาสามร้อยดอลเนาะทั้งเบิดให้บ่าวแพงร้อยดอลแล้วก็ให้ไปให้วัดบ้านนาคองไผ่สองร้อยดอลเนาะมื้อนี้ก็ลูกก็ได้ไปแลกเป็นเงินกีบมาเนาะพี่น้องเนาะแลกเป็นเงินกีบมา
เดี๋ยวจักล้านแพงเงินกีบ
เงินกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขอโทษขออภัยเนาะมีสายเข่าพี่น้องบางใดนี่กะบ่แพงกับเป็นเล็กเงินมา
เอาก็สิเดินทางไปมอบเลย
เป็น แมนเป็นเงินกีบพี่น้องสองล้านหนึ่งแสน
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันเนาะเป็นเงินไทยประมาณหกพันกว่าบาทเนาะพี่น้อง
สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นพี่น้อง
แม่นกะ
เจ็ดหมื่นกีบ
ครับ บ่าวแพงก็ได้ส่วนสาวแพงป้าเมาเนาะไปมอบเงินกันมื้อนี้ไปเป็นสะพานบุญให้แม่เนาะแม่บีพวง
ป้าเมากับสละเวลาพี่น้อง
ทั้ง แม่นทั้งต่างประเทศเนาะ
เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
แม่นกะจังได๋กะขอ
ขณะยิบผ้าอยู่ก็เสียสละเวลาเลยบ่แพง
แม่นงานป้าเมาก็หลายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
งานหากะมาพี่น้องเมื่อคืนนี่นอนไปสิตีหนึ่ง
แม่น แม่นบ่
ลุกแต่ตีสี่อีก
ทั้งมันบ่แพงว่าสิไปหลายมื้อเนาะ
โอ้ย คือจะว่าผมสะเยอะเลยคือคือบ่อยากหอมปานใด
มาสิจ้าพี่น้องเลย
แม่น
ของผู้เฒ่าเนาะมันมาหอมเด้
แม่น
โอ้ยเว้าไป
อื้อหือ
เสียเบิดเลย
บ่ทันเฒ่าดอกเนาะพี่น้องป้าเมาน่ะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะ
แล้วหาวกว่าข่อยอีก
แม่นหาวกว่าสาวแพงมื้อนี้กะขอขอบมกขอบใจเนาะทั้งแม่บีพวงหลายๆเนาะจังได๋กะ
ขอขอบใจเด้อแม่เด้
แม่น
อ
ขอให้บุญค้ำนำสู่แม่เด้อเนาะเฮ็ดหยังกะขอให้ร่ำให้รวยเนาะงอนนอนหลับให้ได้เงินหมื่นเนาะนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแม่สาธุมื้อนี้กะสิพากันออกไปพี่น้องมีสาวพรทิพย์นำเนาะมื้อนี้สิไปเป็น
นัดกันเนาะ
แม่นัดกันไว้
เพิ่นมาถ่ายัง
นัด
มาถาแล้วพี่น้องสาวพรทิพย์มาถาอยู่วัดนครไผ่เนาะ
อย่าเปิดบ่ได้จึงเปิด
แม่น จังได๋กะบ่าวแพงก็ดีใจหลายๆเนาะที่ว่าได้มาเป็นสะพานบุญให้แม่บีพวงทางประเทศสหรัฐเนาะ ยู เอส เอ แหละพี่น้องรอลุ้นรอชมเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิไปหลังจากนี้ก็สิพากันออกเดินทางขี่รถไปหน้าคลองไผ่กับป้าเมากับสาวแพงพี่น้อง
โดยโดย
รอเบิ่งรอชมเด้อพี่น้องเนาะ
โดยขี่มอเตอร์ไซค์ไปพี่น้อง
แม่น
มาฮอดแล้วพี่น้อง
สบายดีฮอดวัดแล้วเนาะตอนนี้ก็ป้าแพงก็
ถ้าแพงไปตะกล้องเลยพี่น้องเด้อ
แม่น ເພິ່ນກໍເອົາເງິນມາເນາະ ສອງລ້ານໜຶ່ງແສນເຈັດສິບພັນ ເປັນເງິນດອນ ສອງຮ້ອຍ ດອນເນາະ ທັງເບິດເພິ່ນໂອນມາໃຫ້ ສາມຮ້ອຍ ດອນ ເພິ່ນໃຫ້ບ່າວแพง ຮ້ອຍ ດອນເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ເອົາມາໃຫ້ວັດ ສອງຮ້ອຍ ດອນເນາະ ເປັນເງິນຂອງແມ່ບີພວງເນາະ ທາງ ยู เอส เอ พี่น้องเนาะ ມາຍັງຄົງໄປໄປພຸ້ນເນາະ ໄປ ມອບເງິນ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อันให้เบิ่งอัน
ຊາວ ບ້ານ
ประชาประชาชนชาวบ้านนะก่อนเนาะผู้ดีใจ
ดีใจ
<laughs> สบายดี
ใจเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
สบายดีใจขอบใจเด้อมาช่วย
นาง ทำบุญทำทานห่วมก็ได้
แม่น
ขอให้เจริญก้าวหน้า
แม่นอวยพรให้เพิ่นแหน่แม่ แม่บีพวงชื่อเพิ่นน่ะ
แม่บี้พวง
ให้รวยเด้อให้โชคให้มานเด้อผู้มาซอยสร้างซอยพัฒนาก็ได้
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคให้มาแล้วผมมาสร้างวัดสร้างว่ากันเลย
ให้
ดีไม่แห้งแล้ว
รวย
โอ้ย ดีใจเด้อเนาะเสียงยัวยัว
บ่แม่บ่แม่นหยังได้พี่น้องที่ว่ายืนยืนขอบใจขอบคุณนี่ย่างน้ำก้นเบาแพงดีใจ
ดีใจ
แต่ก่อนนะ
ดีใจ
ใจร้ายเลยผู้มาซอยสร้างซอย
นาง เห็นเบาแพงลูกย่างออกมากะย่างน้ำโคตรยังว่าปากกะว่าแถม
ดีใจแล้ว
พี่น้องหน้าท้องไผ่น่ะดีใจหลาย
แถม แถมก้าอีกพี่น้องไปใช้กะน้ำไปใช้กะน้ำ
ตะกี้นั่งกินข้าวอยู่
ดีนะดีใจหลายภูมิใจของอยากได้เนาะมีผู้มา
โคตรกับความ
อยากได้
ซอยสร้างซอยพัฒนา
ดีใจนี่ป้าเมาจนจุกท้องพี่น้องเอ้ย
ดีใจ
เพิ่นเลี้ยงเนาะ
คันบ่กินกับบ่ได้เนาะป่าบ่งาม
คันบุกินก็บ่ได้ห้องอยู่
แม่
เออ
ขีบกินนะอยู่ช่วงพักพรพี่น้อง
ขอบใจให้ร่ำให้รวย
เลย
กินข้าวกับบ่แล้ว เห็นบ่แพงลูกกะลูกน้ำ <laughs> อ้าวบ่แพงกันสิเขาพิธีมอบเงินเนาะ
ไป
ไปมอบเงินเนาะ
ไปเขามอบเงินบัดนี้ปะ
ไปเดี๋ยวตามมา
ตามมาบ่ะตามไป
น้ำก้นบ่าวแพงอยู่สั้นแหล้ว
ตามคนบอกแพงอยู่สั้นแล้ว
ก็แล้วก็เคนเนาะ เขาไปเคนเงิน
ไปแล้วแหละจุดคำพูด
ไป
ย่างเข้าไปอยู่เนาะไปย่างเข้าไปนะ
มาแพ้ก็จักเหียใส่เลย
เออเออ
มาแต่ดีใจเห็นบ่แพ้เหีย
<laughs> อ๋อแต่ดีใจแพ้เหียกับผู้มือ
แพ้เหียเลย มันก็ฟาด ถิ่มแพ้เลย
เออ
ดีใจวัดสิแล้วแล้ววัดสิได้มุ่งนี่แล้ว
เออได้ได้ก็ได้จะนำยาของก็แพง
เออเออแกเอานั่นแหละบ่ได้ช่างของมัน
เออแกเอาอันนั้นก็ได้ เอาอันนั้นก็จอกคะแนนนะจอกแก้วก็ได้จอกยาก็ได้
ไม่ได้จอมันจะ
เอานะ
เอา มา
อ่านั่ง
เออ
เอานั่งไม่เถา
เอานั่งไม่เท้า
ให้สิมอบให้มีการใหญ่เลยเนาะ
อยากร่างคนก็ได้
ยับเขา โอ้ในอุ่นยับไปในอ้วนยับไป ในจอมยับไป แม่ไงบ่ยับ
ไม่ ไปเลย
ลม
บ่งามก็ถ่ายกล้องบ่ติดบ่
บ่งามกับนางใกล้บ่ได้บ่ พูดนักกับบุพูดหมวกเลย
ขึ้นไปเลยขึ้นไป
ไปเลย
หาเพิ่น
พูดนักก็ได้อืม
อืม ไป
สารวัตรจดเด้อเพิ่นว่า
สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดสิบพัน
ยศแหละขน่อย
จดก็หน่อย
แต่แต่ได้นาย
ไม่แล้ว
เราเองจดแล้ว
ก่อน
แห้งกะ
จดแล้วขนาด
รับพรเนาะพี่เนาะแล้วก็หยาดน้ำบาดนี้
สัพพะโลคาวิเนมุโตสัพพะสันตาภวะติโตสัพพะเวลามาติกันโตนิ
จำจำจำเขาถาม
สังภวา สาภิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะตราโยสุขีติกายุโกภวา
พากันหยาด
อาภิวาทานาสีนิสังนิจังวุธาปัญจานิโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังเมตัญจาสัพพะโลกัสสมิมานาสัพพะเนียปริมาณังธรรมตุจา ติริยัญจาสัมปตังอวิลังอสัมปตังติตังจานังนิสิโนวาสยโนวายาวัตสาวิกตามิโต เอตังสติงอธิทายาภุมาเมตังวิหารังอิธรรมหุติปินจาอนุปกรรมตินวัฏสเนนะสัมปันโน กัมเมสุวินัยเสทานาหิสตุขัปปวาสยาปุณณิติติ แห่ ปากปะทา ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สุขกายสบายใจ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ
สาธุ
หลังจากมอบเงินแล้วเนาะบ่าวแพงก็สิ พาไปเบิ่งว่าเงินที่มอบให้มาตอนนั้นเพิ่นเอาไปซื้อหยังแหน่พี่น้องซื้อเหล็กเนาะ
โดย
แม่นเพิ่นซื้อเหล็กมาแล้วพี่น้องบ่าวแพงสิพาไปเบิ่งเหล็กเนาะ
เกียมสิเฮ็ด
กาเกียมแล้วพี่น้องตอนนี้
เฮ็ดโค้งหลังคา
ก็เตรียมเกียนั่นแล้วเนาะ
แม่นแหละกระเทียม
เล็กเล็กยังบ่พอ ยังบ่พอเล็ก
ยังบ่พอเล็ก
สิได้เอาขึ้นใส่น้ำ
ไปแล้ว
พ่อก็เอาขึ้นน้ำแล้วบัด
ขึ้นน้ำได้ภายหนึ่งช่องภายยังดีเนาะ
หมายได้ช่องพายมันก็เละเลย
น <laughs> สองฝ่ายกับพี่ได้แล้วเลย
เออ
นี่เป็นทายเนาะ
สบายดี ขอบมกขอบใจหลาย
ใจหลายๆเด้อ
เออ
ๆมาซอยสร้างซอย
มาสวย
จ้าก็ได้
ขอให้อยู่ดีมีแห้งอ้าว
เจริญก้าวหน้าเด้อ
หาเงินหาทองก็ขอให้ได้เด้อ ผู้มาช่วยวัดช่วยว่านให้ร่ำให้รวยแล้ว
ขับนำสู่เบิดสุขสุคนผู้นำมาก็ได้
มาก็ได้เด้อ
สาธุ ไปเลื่อนขึ้น
อันนี้ก็สิเป็นเล็กเนาะพี่น้องเพิ่นไปสั่งมาแล้วจากบ่าวแพงมามอบเงินสุดก่อนเนาะเพิ่นไปซื้อเหล็กเส้นมาเตรียมขึ้นโครงหลังคาพี่น้อง เหล็ก เดี๋ยวมาถามมันครูบาเพิ่นเนาะเพิ่นไปซื้อเหล็กเบิดเท่าใดเนาะพี่น้อง
เล็กก็ได้มาพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
ได้เหล็กก็ได้แล้วเนาะ
ได้หกสิบห้าหกสิบสาม
หนังได้ว่าจากสีหก
สิบสามเซนบ่
แพงก็สิมาถามรายละเอียดเนาะว่าเพิ่นไปซื้อเหล็กเบิดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็ยังบ่พอเนาะพี่น้องบ่แพงก็ขอเชิญชวนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนผู้มีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนาะ ขอเชิญชวนคือเก่าเนาะบ่แพงก็ยินดีที่ สิเป็นสะพานบุญให้เบิดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมาสร้างบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอเชิญชวนเบิดสุขทุกคนเนาะบ่แพงก็สิให้เพิ่นให้พรแม่บีพวงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ ที่ว่าถวายเงินเข้ามาอยู่วัด สองร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ
ก็ ขอน้อมไหว้คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามเนาะก็ขอเจริญพรมายังออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เอ่อมื้อนี้ก็มีโยมแม่ บีแพเอ่อบีพวงเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นได้โมทนาปัจจัยมาเป็นจำนวนสองร้อย เหรียญเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจ หาทางอาตมาก็บ่มีหยังสิตอบแทนมีแต่คำอวยไส้ให้พรเนาะ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทางโยมแม่บีพวง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ฮะบัดนี้เพิ่นได้มาท่านให้เป็นปัจจัยบริจาคขอให้สมมาตรมุ่งมโนเจ้าปรารถนา ด้วยศรัทธาแก่กาได้มาทอดเททานโมทนาสาธุการได้แต่งท่านข้าวนี้ ขอให้มีบุญคำกุศลนำสักจองให้ไปถึงแห่งห้องวิมานกวางอยู่สบายเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่แพ้สบายหรือสอยเพชรพลอยหอยสังปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้จังสันสมใจเจ้าปรารถนาอันวาโรคาไข่วัดไอยามาเบียดแนวเสนียดที่หายยามาไก่ให้ภายนี้บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นฉัตรแก้วบัวทองห้องนางให้สำเร็จความหวังดังมโนระนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาทุกประการเทิน
สาธ
ขอบมุกขอบใจไดุ้หลายเด้อทางโยมแม่
ปีพ่วง
บีพวกเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ ก็ขอมุกขอบใจที่ได้มาร่วมทำบุญทำทานทางอาตมาเนาะก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นก็ขอบใจทางโยมแพงและก็โยมแม่ออกเมาและก็โยมแม่ออกแพงเนาะมาเป็นสะพานบุญให้ขอบมุกขอบใจเออ
โดย โดย
โดย
และก็แม่ออกพร
โดย
เออที่ว่ามาเป็นสะพานบุญให้ทางโยมแม่มีพวกเนาะก็ขอบมุกขอบใจทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและก็ทั้งสะพานบุญเนาะให้มีแต่ความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่บ่ผิดศีลธรรมก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุก
โดย
สาธ
คนด้วยเถุิน
สาธุ
โดยมื้อนี้อาตมาก็สิมาอธิบายเหล็กเนาะให้
แล้ว
เอฟ ซี ออกต้นญาติโยมอันนี้เหล็กก็แม่นส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี ของบ่าวแพงเนาะและก็
โดย
เอฟ ซี ทางแม่ออกคำพ้องแน่เพิ่นได้มาซอยแล้วก็มีออกต้นญาติโยมในบ้านนี่เนาะเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้ก็ขอบมุกขอบใจเพราะว่าเหล็กเฮานี่กำลังกำลังได้หกสิบสามเซนออกต้นญาติโยมก็ยังอยู่กับบ่หลายดอกก็ยังอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนออกต้นญาติโยม
คำแน่
เพราะว่าเหล็กก็แพงเนาะ
โดย
เหล็กมันแพงเกือบเซนละพันกว่าบาท
แม่น
เป็นพันบาทไปพันบาท
เกือบเซนพันบาทออกต้นญาติโยม
แม่น
ก็ขอเสือเซินเจริญพรเด้อออกตนญาติโยม เอฟ ซี บ่าวแพงหรือว่า
โดยเนาะ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ที่มีใจบุญใจกุศลอยากร่วมซื้อเหล็กเนาะอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโครงหลังคาบ่ว่าสิเป็นเหล็กหรือว่าเป็นปูนอิหยังก็แล้วแต่ออกตนญาติโยมตามความสะดวกเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มสิเฮ็ดเนาะเพราะว่าถ้าไม่แป้นอยู่กำลังให้ออกตนญาติโยมในบ้านเขาละล่มกันไปเรื่อยไม่แป้นมาเพื่อกายแหละเฮาเหยียบขึ้นหลังคาเนาะออกต้นญาติโยมนี่เฮาก็เตรียมเหล็กมาไว้แล้วเนาะเงินที่ว่าแม่ออกอิหยังก็พ่วง
โดย โดย
มีพ่วง
มีพ่วง
มีมีพ่วงเนาะ
โดย
ก็สิได้ไปซื้อเหล็กมาไว้เนาะได้จักเส้นจักเส้นแหละอาตมาก็สิมา เอาลงเฟซเนาะที่แท็กทางอันนั้นโยมพอออกแพงเนาะให้เพิ่นฮู้นำกันนะนะ
โดย
ว่าได้จักเส้นจักเส้นสูตรก่อนเพิ่นมาให้ครูบาก็ไปซื้อได้หกเส้นออกต้นญาติโยม
โดย โดย
เพราะว่าเส้นหนึ่งมันถืออยู่เกือบพันเกือบพันบาทได้ออกต้นญาติโยมเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ซื้ออยู่ใกล้ๆไปซื้อพูน
พัน แม่น หลักสามห้า
เกือบสวรรค์พุ่นเนาะออกต้นญาติโยมเพราะว่า
เพิ่นไปซื้อไก่เนาะ
เออเครื่องของมันก็แพงซุมื้อนี่ก็คือเห็นนำกันออกต้นญาติโยมเว้ย ก็ขอขอบมุขอบใจยังเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะ
แม่น
โยมแม่บีพวงเนาะอยู่ทางสหรัฐขอมุขขอบใจหลายๆเด้อโยมแม่เด้อ
แม่น สาธุแล้วก็
ให้มีแต่ความสุขความเจริญค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเหตุการณ์เหตุงานอิหยังก็ให้ หุ่งเฮืองเจริญเลื่อนเลื่อมเลื่อมเนาะเออ
แม่น
ก็ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ โรคภัยก็อย่ามาเบียดมาเบียนเด้อออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
สาธุ
ขอบมุขขอบใจหลายๆ
บ่าวแพงก็ คือเก่าเนาะพี่น้องดีใจเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้แม่เพิ่น ก็ดีใจพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มามอบหลังจากที่ลังเลไปหลายมื้อเพิ่นก็ติดงานเนาะพี่น้องเนาะ
โดยบ่ได้คอยอยู่วัดสองสามมื้อแล้วออกตนเนี่ย
แม่นบ่าวแพงก็ติดงานคือกันพี่น้อง
มีแต่งาน
บ่าวแพงก็ติดงานดอง
งานบุญ
<laughs> งานดองงานแจกข้าวพี่น้อง
ทาง ยาคู่เพิ่นก็ติดงานแจกข้าวเนาะพี่น้องก็เลยยืดเยื้อหลายมื้อเงินน่ะอันลูกไปเอามาแต่ดนกะมันยืดเยื้อกะลูกก็ขอโทษขออภัยไปทางแม่บีพวงหลายๆเนาะ
งานบุญ
อีกอย่างก็ต่างคนต่างติดงานเลยบ่ได้มาหากัน
เพราะว่าทางอาตมาก็บ่ได้คอยอยู่วัดเนาะเพิ่นก็โทรหาหลายมื้อเติบแล้วว่านนี่เพิ่นก็โทรหาเพราะว่าอาตมาก็ไปงานแจกอยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละออกตนญาติโยม
เนาะ แม่น โดย แม่น
กำลังมื้อนี้ก็มีเวลาว่างบ่ได้ไปไสมื้อนี้เพิ่นก็
แม่น ดองกับเบิดเนาะบ่แพงกะ
<laughs> เบิดพร้อมกัน <laughs>
เบิดพร้อมกันพี่น้องได้มาเจอกัน
ทั้งดองทั้งอันแจกเบิดพร้อมกันมีหลาย
แม่นเนาะ จั่งใดกะบ่แพงกะขอขอบมกขอบใจทางแม่บีพวงเนาะ ที่ว่ามีใจศรัทธาสร้างวัดบ้านนาคองไผ่เนาะร่วมเป็นบุญร่วมเป็นกุศลเนาะจั่งใดกะขอให้แม่ ได้บุญได้กุศลครั้งนี้เนาะ
ๆโดย
ค้ำจุนเนาะ ชีวิตตลอดไปเนาะ นอนหลับให้ได้เงินตื่นนุอนตื่น
สาธ
มันเราไป
ให้ได้เงินแสน
<laughs> นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
นอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือมากก็ให้ได้แก้วมณีโสดเด้อทั้งโยมแม่กี้อันนั้น
<laughs> เออสาธุ
บีพวงเนาะอยู่ทางสหรัฐ
อ่า
โอ้ย
<laughs>
ให้มีแต่ความ
โดยเนาะ
คลิปนี้
สุขกายสบายใจเด้อโยมแม่เด้อขอบมกขอบใจหลายๆ
ก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
โดย
มาฮอนี้สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส่องบ่แพงด้วยเด้อพี่น้องสบายด
โดยสบายีดีเบิดทุกผู้ทุกคน นั่นๆๆๆมาแล้ว
<laughs>
สบายดีเนาะ